ไปเจอแก๊ง mean girl ฝรั่งมาที่บาหลีครูเข้าไปในงานดินเนอร์ที่มี influ เยอะๆใช่ไหมครูก็แบบ hi ไม่มีใคร hi และยิ้มให้ฉันเลย มีที่นั่งสองคนที่อยู่ระหว่างกลางของโต๊ะตรงกลางเลย ไม่มีใครออกให้เราครูก็เลยบอกว่านั่งตรงนั้นได้ไหม ไม่มีคนเนาะเขาก็แบบ ก็ไม่มีใครออกให้อีก นี่ก็เลยบอกว่ารบกวนช่วยออกด้วยค่ะ เขาก็เราก็ออกกันมา ห้าหก คนอุ้ยเธอก่อนอื่น INGUsunscreen นี้ดีมากอยู่บาหลีเจอแดดทุกวัน ใช้อันเนี้ยกันแดดได้ดีมากๆ อยู่ตั้งนานผิวไม่ได้แบบดำขึ้นเลย แนะนำมากค่ะทุกคนอะไปต่อ คนปกติอาจจะคิดว่าพวกนี้ mean ใช่ปะแต่คือครูผ่านโซเชียลฝรั่งมาค่อนข้างเยอะ ค้นพบว่าบางคนอะมันมี resting bitch face ก็คือหน้านิ่งดุหรือไม่เก่งอังกฤษ หรือไม่รู้มารยาทการเข้าสังคมอะถ้าเป็น moment นั้นอะเราไม่ต้องพยายามเราก็ได้ แต่ถ้าเป็นครูมัน awkward ครูไม่ชอบใช่ปะครูก็จะดูคนไหนบ้างไม่ค่อย mean แบบยิ้มนิดหน่อยก็อะคุยกับพวกนั้นก่อน แล้วพอเรามี conversation เป็นกลุ่มอะพวก mean mean อะจะมองแล้วแบบอยาก join conversation ด้วย สุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้ mean อย่างที่เห็นก็ได้นะ ส่วนใครต้องเข้าสังคมฝรั่งแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงนะ หนังสืออยู่กับฝรั่งอย่างมีชั้นเชิงช่วยได้ บอกหมดวิธีการวางตัวเรื่องที่ต้องชวนคุย หน้าตาท่าทางทำยังไง ให้คนฟังคนชอบแล้วคนเคารพ จัดด่วนก่อนโปรโมทค่ะทุกคน